ควบคุมร่างที่กวัดแกว่งโคลงเคลง เซียวเหยียนบินข้ามปลักเหวกว้างหลายสิบเมตร ด้วยความอกสั่นขวัญแขวน กระทั่งบรรลุถึงฝั่งตรงข้าม ยังไม่ทันร่อนลง ปราณยุทธในกายประกาศคำอำลา จึงร้องสั่งปีกเมฆม่วงบนแผ่นหลังคำหนึ่งให้หุบกลับไป ฉับพลัน เหนือเวหา เงาคนสายหนึ่งหวีดร้อง แล้วดิ่งพสุธาเป็นเส้นตรง ตกกระแทกบนทุ่งหญ้าอ่อนนุ่มแห่งหนึ่ง ร่างกายซึ่งเดิมบรรลุถึงขีดจำกัด บวกแรงกระแทกครานี้เซียวเหยียนถึงกับหน้ามืดหมดสติไปในที่สุด หลังเซียวเหยียนสลบ เยาเราค่อยพลิ้วจากในแหวน แลเห็นเซียวเหยียนสะบักสะบอมไปทั้งตัว อดสายหน้าอ่อนใจไม่ได้ สองมือช้อนร่างอีกฝ่ายขึ้น มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของเทือกเขาสัตว์อสูรไป ถึงกับกล้าฝืนใช้ทักษะยุทธชั้นดินออกมา ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่ขวัญกล้าเทียมฟ้าจริงๆ ห้วงนิทราอันมืดมนเซียวเหยียนรู้สึกรางๆทั่วสะพลางคล้ายถูกแช่ในของเหลวเย็นจัด พลังงานอุ่นนุ่มแต่ละสายแทรกซึมเข้ามาตามรูขุมขน ไหลวนเงียบๆในร่าง ตำแหน่งที่พลังงานแล่นผ่านเส้นลมปราณที่สึกหรอเล็กน้อย เพราะการใช้ปราณยุทธอย่างตรากตรำกำลังถูกซ่อมแซมช้าๆเมื่อซ่อมบำรุงจนเส้นลมปราณ และกล้ามเนื้อคืนสู่สภาพปกติ พลังงานอุ่นนุ่มที่ไหลเวียนในกายก็โคจรตามเส้นลมปราณ สุดท้ายส่งเข้าปราณจักระซึ่งตั้งอยู่บริเวณท้องน้อย มีทหารเกณฑ์ชุดใหม่เข้ามากระทันหัน ปราณจักระที่เคยหมุนเอื่อยเฉยก็ราวกับถูกติดเครื่องยนต์ความเร็วสูง ระดับความเร็วในการหมุนพลังเร่งจังหวะขึ้น คล้อยหลังการหมุนติ้วของปราณจักระ พลังงานที่ไหลเวียนในเส้นลมปราณเหล่านั้น ยิ่งประหนึ่งถูกฉุดลากก็มิปาน กรูเกลียวกันเข้าปราณจักระ เมื่อปราณจักระดูดซึมพลังงานในเส้นลมปราณจนหมดสิ้น กลับไม่ได้หยุดยั้งการดูดกลืนอันเหือดกระหาย หลังปราณจักระหมุนติ้วหลายรอบ แรงดูดของมันยิ่งทวีความรุนแรง ฉับพลันของเหลวประหลาดภายนอกร่างกายพลังงานอุ่นนุ่มที่ยิ่งมายิ่งมากถูกดูดซับเข้าสู่ในกายจากนั้นผ่านการหล่อหลอมของลมปราณและส่งต่อไปยังปราณจักระซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การดูดซับที่ไร้จุดสิ้นสุดนี้เซียวเหยียนซึ่งอยู่ในความหลับไหลกลับไม่รู้สึกสักนิดว่าดำเนินการอยู่นานเท่าใด เพียงเขารู้สึกได้รางๆเมื่อพลังที่ไหลบ่าจากภายนอกเริ่มอ่อนกำลังลง จวบจนสลายสิ้นในที่สุดเขาทะลวงฝ่าความมืดมนแห่งสัมปชัญญะ ลืมตาสลึมสลือ สิ่งที่ปรากฏแก่ครรลองสายตา คือถ้ำภูเขากว้างขวางแห่งหนึ่ง ผนังสี่ด้านมีมุกแสงจันทร์ส่องสว่าง เซียวเหยียนขยับกายที่เหน็บชาเบาๆ เสียงน้ำดังสู้ พอก้มมอง เซียวเหยียนค่อยพบว่าที่แท้ตนเองอยู่ในแอ่งหินเล็กๆแอ่งหนึ่ง ในแอ่งหินมีน้ำใสอยู่เต็ม แต่พินิจจากสีเขียวจางๆที่หลงเหลืออยู่ในน้ำ นี่น่าจะไม่ใช่แหล่งน้ำธรรมชาติ ลองแกว่งมือในน้ำ เซียวเหยียนพบว่าในของเหลวสีเขียวเจือจาง ถึงกับประกอบไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ไม่ใช่น้อย วักน้ำขึ้นดม เซียวเหยียนอุทานเสียงหลง น้ำโอสถ ใช่แล้ว เพื่อผสมน้ำโอสถแค่อ่างเล็กๆอ่างนี้ สิ้นเปลืองเวลาข้าอย่างน้อย 3-4 วันเลยทีเดียว ซุ้มเสียงชราภาพแว่วดังจากนอกถ้ำ เงาร่างประหนึ่งภูตพรายของเหย่าเหล่าลอยพลิ้วเข้ามา เมื่อมาถึงข้างแอ่งหินเหย่าเหล่าพินิจเซียวเหยียนขึ้นขึ้นลงลง ความพึงใจฉายชัดในดวงตาเมื่อยิ้มกล่าว ตอนแรกนึกว่าเจ้าต้องพักฟื้นอย่างน้อยครึ่งเดือน ที่ไหนได้แค่5 วันเจ้าก็หายสนิทแล้ว หนำซ้ำยังได้ลาภในคราวเคราะห์ สัมผัสถูกธรณีประตูของนักยุทธ7 ดาว ดูจากสภาพของเจ้าในตอนนี้ บางทีอาจใช้เวลาฝึกปรืออีกไม่กี่วัน ก็น่าจะเข้าสู่ระดับนักยุทธ7 ดาวได้แล้ว ข้าสลบไป5 วัน สดับวาจาเซียวเหยียนตาโตอุทานตกใจ ผงกศีรษะเย่าเหล่าปลายตามองเขาแวบหนึ่ง ขมวดคิ้วพลางตำหนิ เจ้าเด็กน้อย รู้ทั้งรู้ว่าใช้ปีกเมฆม่วงนี้ทันทีก็ได้ กลับดื้อจะอวดทักษะยุทธชั้นดิน หากมิใช่ข้าปลุกเจ้าปีกเมฆม่วงขึ้นมา เกรงว่าเจ้าไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะหนีด้วยซ้ำ หัวเราะกระดากเซียวเหยียนเอ่ยเสียงจนใจ ก็ได้ ข้ายอมรับ เพราะข้าอยากจะรู้ว่าทักษะยุทธชั้นดิน สามารถโค่นระดับครุยุทธคนหนึ่งได้หรือไม่ ถึงได้ลองวัดดวงดู ที่เจ้าใช้ออกนั่น คือทักษะยุทธชั้นดินหรือ อย่าทำให้ขายหน้าดีกว่า ค้อนเซียวเหยียนวงหนึ่ง เยาเหลาเบ้ปากกล่าว หัวเราะแห้งๆ เซียวเหยียนไม่กล้าโต้แย้ง สายตากวาดมองรอบถ้ำ ตอนนี้พวกเราคงอยู่ในพื้นที่ชั้นในของเทือกเขาสัตว์อสูรแล้วกระมัง นี่คือสถานที่ที่ข้าคัดสรรอย่างดี สัตว์อสูรระดับสูงละแวกนี้ ล้วนถูกข้าขับไล่ออกไปหมดแล้ว ในรัศมีหลายร้อยเมตร เจ้าเดินเหินได้ แต่ยังต้องระวังพวกสัตว์อสูรที่เผลอหลุดเข้ามา ในพื้นที่แถบนี้ ไม่ว่าตัวอะไร ล้วนสามารถตบเจ้าตายในหนึ่งฝ่ามือได้ ผงกศีรษะขึ้นลงเยาเหล่าเอ่ยเตือน พยักหน้ารับคำเซียวเหยียนลุกขึ้นยืนจากแอ่งหินจากนั้นเอื้อมหยิบเสื้อผ้าด้านข้างมาแต่งตัว เราต้องอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ เซียวเหยียนกระโดดขึ้นจากแอ่งน้ำปราณยุทธที่อัดแน่นในกายทำให้เขาสดชื่นกระปี้กระเป๋าหวดหมัดซ้ายขวาอย่างคึกคักพลางหันมาถาม จนกว่าเจ้าจะกลายเป็นคุรุยุทธ เยาเหลาพูดลอยๆพลางโยนแหวนบรรจุให้เขา ช่วงนี้ เจ้าสงบจิตใจฝึกวิชาอยู่ที่นี่ไปก่อน เรื่องทวงแค้นพวกนั้น รอเจ้ากลายเป็นคุรุยุทธค่อยว่ากัน นอกจากนั้น การปรุงโอสถก็ห้ามล้าหลัง แถวนี้อุดมไปด้วยสมุนไพร หาอะไรมาฝึกมือบ้าง จะได้ไม่ต้องให้ข้าปรุงโอสถให้เจ้าตลอด และเห็นเซียวเหยียนเอาไม้บรรทัดเหล็กนำออกมาจากแหวนบรรจุเยาเหล่าเอ่ยเบาๆ ฉีกยิ้มกว้างเซียวเหยียนพยักหน้าสะพายไม้บรรทัดเหล็กดำใส่หลังเดินเอื่อยๆออกจากถ้ำ หลังพำนับในถ้ำนี้เซียวเหยียนที่ตัดขาดจากการไล่ล่าสังหารอันน่ารำคาญใจเหล่านั้น ก็ไม่ถูกรบกวนอีกแม้แต่น้อย หลังการฝึกอย่างสงบ ปราณยุทธในกายยิ่งทวีความบริสุทธิ์และเข้มข้น ดุจยอดสุราชั้นดี วันที่3หลังฟื้นจากสลบสลายเซียวเหยียนที่สงบใจฝึกปรือก็บรรลุระดับนักยุทธ7ดาวตามคาด การทะลุทะลวงในครั้งนี้ราบรื่นไร้อุปสรรคและเซียวเหยียนก็สุดแสนจะปลื้มปิติกับการเลื่อนระดับพลังฝีมือของตนเอง หลังบรรลุนักยุทธ7ดาว การฝึกปรือของเซียวเหยียนเริ่มชะลอช้า3ดาวสุดท้ายของแต่ละช่วงนั้น ความยากในการทะลุทะลวงค่อนข้างสาหัสสากรรจ์ อีก2ดาวที่เหลือได้แต่รั้งรอการลอกคราบโดยธรรมชาติของมัน หากเร่งร้อนเกินควร บางครั้งอาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ตรงข้าม แม้เวลาของการฝึกปราณยุทธเปลี่ยนเป็นน้อยลงมากทว่าเซียวเหยียนกลับเร่งจังหวะการฝึกทักษะยุทธ นอกถ้ำออกไป100 กว่าเมตรมีน้ำตกไหลแรงที่เยาเหลาคัดสรรเป็นพิเศษ ที่นี่เซียวเหยียนซึ่งกลายเป็นนักยุทธ7ดาวฝึกปรือต่อเนื่องเป็นเวลา10 กว่าวัน ในที่สุดก็บรรลุเงื่อนไขพื้นฐานของการใช้ทักษะยุทธชั้นดินที่เยาเหลากำหนดไว้ ว่ายจากใต้น้ำตกขึ้นฝั่งเซียวเหยียนเช็ดคราบน้ำบนตัว เขาซึ่งลุล่วงภารกิจหนึ่งรายการ ถอนหายใจยาวเหยียด สองบ่าที่หนักอึ้งก็พลอยผ่อนคลายลงมามาก บัดนี้เซียวเหยียนสามารถรับประกันได้แล้วว่าขณะใช้ออกด้วยทักษะยุทธชั้นดิน จะไม่ถูกพวกมันแว้งกัดเหมือนคราวก่อน นั่งนิ่งบนหินผาข้างน้ำตก เซียวเหยียนผึ่งแดดอย่างสบายอารมณ์ หยิบเตากลั่นโอสถที่ซื้อไว้ตั้งแต่อยู่ในเมืองอูถ่านออกมาจากแหวนบรรจุ ตามด้วยวัตถุดิบกองใหญ่วางสุมบนก้อนหิน มองดูเตากลั่นตรงหน้าเซียวเหยียนถูมือไปมามือซ้ายประกบบนปากท่อเบาๆเพ่งกระแสจิตเล็กน้อย ปราณยุทธหอบหนึ่งไหลแยกออกมาจากปราณจักระ จากนั้นส่งถ่ายถึงกลางฝ่ามือคล้อยหลังเสียงดังฟู่ ปราณยุทธเกิดปฏิกิริยาเคมีบนท่อไฟของเตากลั่นโอสถ พลันแปลเปลี่ยนเป็นสภาพเปลวเพลิงสีเหลืองอ่อน เซียวเหยียนผุดยิ้มพึงใจรอจนเปลวเพลิงเผาไหม้เตากลั่นโอสถจนร้อน มือขวาค่อยเลือกหยิบวัตถุดิบหลากหลายชนิดตรงหน้า การปรุงยาครั้งนี้เซียวเหยียนไม่คิดใช้สูตรยาของเหยาเหล่า พึงทราบว่านักปรุงโอสถทุกคนล้วนต้องผสมสูตรยาด้วยตัวเอง นักปรุงโอสถที่ปราศจากสูตรยาเป็นของตัวเอง ยามสนทนาพาทีกับเพื่อนร่วมอาชีพ กลับจะรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดังนั้น นักปรุงโอสถทุกคนจึงทุ่มเทกายใจไปกับสมุนไพรนานาชนิด ทดลองสูตรที่ตัวเองคิดค้นขึ้น และแน่นอนระดับชั้นของสูตรยายิ่งสูงคือยิ่งดี ไล่มือไปตามสมุนไพรนับร้อยชนิด เซียวเหยียนหยุดมือในที่สุด หยิบผลสีแดงที่ส่งกลิ่นประหลาดเม็ดหนึ่งขึ้นมา ผลราคะงูโดยทั่วไปมักขึ้นอยู่ตามสถานที่อับมืดซึ่งเคยมีงูอสูรระดับสูงมาผสมพันธุ์กัน งูมีนิสัยค่อนข้างมากราคะ ดังนั้นผลไม้ชนิดนี้จึงมีฤทธิ์ในการเร่งกำหนัดเลือกผลราคะงูเสร็จ เซียวเหยียนหยิบสมุนไพรอีก 7-8 อย่างและสมุนไพรเหล่านี้ล้วนออกฤทธิ์เร่งกำหนัดเช่นกัน และเห็นเซียวเหยียนปรุงยาเยาเหล่าแอบลอยพริ้วออกจากแหวนเมื่อเห็นวัตถุดิบที่เซียวเหยียนเลือกใช้กลับเลิกคิ้วสูงพลันยืนนิ่งอยู่เบื้องหลังอีกฝ่ายเงียบๆเลือกสมุนไพรเสร็จเซียวเหยียนเอาผลสีแดงโยนลงเตาก่อน ควบคุมไฟ กลั่นเอาน้ำของมันออกมาฉับพลันผลสีแดงแปรสภาพเป็นผงแป้งสีแดงหย่อมหนึ่ง จดจ่อสมาธิเพ่งมองภายในเตากลั่นเซียวเหยียนหย่อนดอกไม้สีชมพูลงไปต้นหนึ่ง ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าดอกปรารถนา กลิ่นที่รวยรินออกมามักทำให้สัตว์อสูรระแวกนี้โหยหวนทุรนทุราย เผาดอกปรารถนาจนกลายเป็นผงสำเร็จ เซียวเหยียนรีบเอาวัตถุดิบที่เหลือทั้งหมดโยนลงไป สุดท้ายผงแป้งหลากสีถูกผสมเข้าด้วยกันค่อยเติมของเหลวหย่อมเล็กๆที่กลั่นออกมาจากดอกปรารถนาจากนั้นผงแป้งกองหนึ่งก็ละลายปะปนกันเป็นของเหลวสีชมพูหย่อมหนึ่ง หลังใช้เปลวเพลิงรมของเหลวสีชมพูให้น้ำระเหยออกหมดอีกรอบ ผงแป้งสีขาวอ่อนหย่อมหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในเตาหลอมกลั่นโอสถ แลเห็นผงแป้งสีขาวหย่อมนั้นเซียวเหยียนฉีกยิ้มกว้างโบกมือคราหนึ่งเปิดฝาเตาใช้ฝ่ามือดูดอีกทีผงยาทั้งหมดก็ถูกบรรจุใส่ขวดหยกในมือ แลเห็นสิ่งที่ตนหลอมกลั่นได้เป็นครั้งแรกเซียวเหยียนใช้นิ้วแตะยังห้ามใจไม่อยู่แล้วเลียเบาๆ โอ้ สำเร็จแล้ว ผงยาเข้าปากเซียวเหยียนรู้สึกร้อนเร่าไปทั้งตัวรีบใช้ปราณยุทธคมลงไปรอยยิ้มบนใบหน้าเซียวเหยียนยามนี้และดูลี้ลับอย่างไรชอบกล <coughs> เสียงไอแหบๆทางเบื้องหลังทำให้เซียวเหยียนหน้าแดงรีบเก็บขวดใสใบนั้นแทบไม่ทัน ไม่ต้องซ่อนแล้ว ก็แค่ยาปลุกกำหนัด นักปรุงโอสถเพศชายโดยส่วนมาก สูตรยาที่ปรุงเป็นครั้งแรกมักหนีไม่พ้นเจ้าสิ่งนี้ <laughs> เหนือคาดเยาเราไม่ได้ตำหนิกลับหยอกล้ออย่างขบขัน ผงะเล็กน้อยเซียวเหยียนยามนี้ค่อยโล่งอกเหลียวหน้ามองเยาเราพลางกล่าวกลั้วหัวเราะ หรือครั้งแรกอาจารย์ก็หลอมกลั่นเจ้าสิ่งนี้กัน สดับวาจาเยาเราหน้าแดงรีบโบกแขนเสื้อด้วยความอายแก้มฉุน เจ้านึกว่าข้าจะทำตัวเหลวไหลเหมือนเจ้าหรือไร และเห็นท่าทางของเยาเหล่าเซียวเหยียนที่กระจ่างแจ้งแก่ใจ จึงกระตุกมุมปากผุดลุกขึ้นเตรียมเก็บของคลื่นพลังงานเข้มข้นสายหนึ่งและเสียงราชสีห์คำรามอันดุร้ายพลันดังกระหึ่มกลางนภาปานอัศนีบาท สดับเสียงราชสีห์คำรามที่แฝงความดุร้ายเสียงนี้เยาเหล่าสีหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยสายตาจับจ้องฟ้าไกลตรงนั้นคือแหล่งที่มาของพลังงานเถื่อนระห่ำด้วยสายตาอันแหลมคมเยาเหล่าคล้ายแลเห็นรำไร ถึงร่างสตรีที่อรชรอ่อนช้อยผู้หนึ่ง นี่คือเสียงคำรามของราชสีห์ปีกผลึกม่วง สัตว์อสูรระดับหก เป็นผู้ใดถึงกับกล้าไปสะกิดความสนใจของมัน สัตว์อสูรระดับหก ดวงตาหดเล็กเซียวเหยียนกลืนน้ำลาย นั่นเท่ากับผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธของมนุษย์เลยทีเดียว ใครกันกล้ากระตุกหนวดเสือ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ